สวัสดีครับ เนี่ยมาแล้ววันนี้ปลาบานเลยว่ะ วันนี้เราจะทำการดักปลาไหลครับผม ปลาหมอบานเลยครับเนี่ยดูมันทุบเลยปับๆเลย ดูเพื่อนบ่นน่าดูเลยครับ ถือสามอันครับผม แต่ไม่ยอมแบ่งให้เพื่อนอีกอันอีกคนนึงว่านะให้ถืออีกอันครับ วันนี้เราทำมาห้าลันครับผมไม่ได้เอากระสอบใส่มา ถือขึ้นมาครับผม เพื่อนบ่นอุบเลยนั่น
พากูมาทรมานนะเนี่ย
เอามาทรมานเนอะ ดูดิพ่อเขาดักกันนี่ไปเลย แม่งมาลักปลาผมเหวี่ยงไปแดกหมดเลย ใครไม่รู้เลยอันนี้ต้องลงไหมพี่ลิงพี่ลิงกล้วยหักมุกสุก เอากินไหม
ถ่ายทำ
แล้วพี่ลิงเอากล้วยหักมุกไปเนี่ย
โอ้ยมีดไม่เอามาเอาอะไรตัดอ่ะ
เอาหักไปเลยอะสุกแล้วเนี่ย
เราต้องเอาเป็นเครือ มึงจะเอาลูกเดียวเหรอ
เออ
บ้าไปแล้ว
บ้าก็เอาเป็นเครือไง
เนี่ยไอ้กล้วยไม่ใช่กล้วยไอ้นี่เนี่ย
บ้ามันมีอยู่ผมจะไปแกล้งเรื่องอะไรอ๋อมีมั่งก็ได้ไม่มีมั่งก็ได้อยู่ที่ผม พูดไปได้ไม่เป็นไรตัดจะต่อได้หมด ได้หมดแล้ว ตอนนี้มันทันสมัยแล้วพี่
ไม่ออกไว้ตาม
ดูครับวิธีการดักผมดูทำเลที่ตั้งก่อน ผมไม่รู้มีตัวเปล่า มันจะมีหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่กลิ่นมันก็ต้องมาใช่ไหม นะ
งั้นเหยื่อก็ลงมาข้างล่างอะดิ
ลงไม่ไงเนี่ย เพราะว่าเหยื่อมันจะมันลงก็ลงไปดิเหยื่อมันพวกนี้พอมันเข้าแล้วมันเจ็บ มันก็บีบตัวก็ดันเข้าไปสุดอ่ะ พี่ไม่เคยดักรันอ่ะ มาดูเหยื่อแล้วครับผม ปลาสับ เป็นไงครับ สูตรใหม่ครับผม เมื่อก่อนเราจะใช้หอยโข่งแต่นี้ไม่ใช้ครับ ใช้ปลาสับเอาครับผม
มีคันแล้วไอ้โป่ง
ใช่
นกปากห่างแดกมา
ตามมาเลยครับ พันสอง มันมีตัวนิดนึงนะแต่มีไก่แน่นอน
พานป่ามาด้วยนะพานป่า
ไงครับมีพานป่าไหม
นี่มึงไปไกลๆเลยไม่เลยไม่
ตอนที่สองแล้ว
นั่นคน
ถูกันครับถูให้มีกลิ่นกัน
ไม่ลงครับ ให้มันลงล่างดูดิ มันจะได้มีกลิ่นเข้าไปข้างใน น้อยไปเปล่า
น้อง อันที่สามครับผม
โอ้มันถี่ไปเปล่าวะ ตั้งห่างๆหน่อยตั้มมันถี่ไปตรงเนี้ย ทิ้งช่วงห่างไปอีก
เฮ้ยตรงนี้ทำเลดี ตรงนี้ดี น่าไปยังไง นี่ ทำเลดีมากเลย ฮะ
งมหาหิวเหรอ
ถึงก็ได้ละหอยหี อ๋ออุ้ยจะเข้าตาไอ้สัส ไอ้
ยอดทิพตา
เอ้ยยาทิมตา
อ้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ล้างมือก่อนจบแล้ว
เราได้ดักเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันใหม่ว่าจะได้หรือไม่ได้
เช้าลงหมดแรงอยู่นะ ครับวันนี้ครับ ได้เวลาได้เลิกน้ำยามดีแล้วจะกู้ปลาไหลได้หน่อยครับผม ผมดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ ตอน5 โมงมาดักกับเพื่อนไว้3 คน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกู้ปลากันดีกว่าครับ รันแรกครับผมมาทำการกู้กันครับเห็นไหม ตูดโผล่สีเขียวเขาเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับผม ไม่ได้เราก็จะดักไว้ใหม่ ไม่ได้ครับผมวันนี้ แฮวแดครับ กลิ่นเหม็นมากเลย เดี๋ยวเราไปดูรันต่อไปเลยครับ เป็นไงครับมาดูอีกรันครับผม ป้าป้าป้า ไม่น่าจะได้เหมือนกันครับเหยื่อเห็นอยู่เลยเนี่ย แต่เราลองกู้มาก่อนเดี๋ยวหยิบไปใหม่ ไม่ได้เหมือนกันครับรันสองครับก็ไม่ได้ครับแต่วันนี้จะแห้วแดดครับผม มาดูอีกรันครับผม อดเหมือนกันครับ ไม่กินเลยครับผมไม่ติดเลย ตกลงวันนี้เราไม่ได้ปลาไหลครับผม แล้วโอกาสหน้าเรามาดักกันใหม่ครับผมครั้งนี้เราไม่ได้ปลาไหลครับ โอกาสหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นจากรันเป็นเบ็ดครับผม ไม่มีอะไรครับแค่นี้ครับผมบาย